เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็ได้เดินทางมา อ่าบ้านบ้านย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับบ้านย่างครับเพื่อ มา หาแนวทางในการเสี่ยงโชคให้กับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับนี่กับมันอยู่กับ น้องเฟิร์น นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เอ่อแนะนำตัวหน่อยครับจากน้อย
ค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ อ่า น้องเฟิร์นคนฝันแม่นค่ะ
ๆครับคืออยากทราบเอ่อที่ไปที่มานะครับผม
ที่ไปที่มา
ของ
ของต้นมะขามใช่ไหมคะ
อ่าครับผม
ค่ะ พอดีหนู หนูเกิดมาหนูก็เห็นต้นมะขามนี้แล้วค่ะ ปกติหนูอยู่บุรีรัมย์ค่ะ
ครับผม
หนูเพิ่งย้ายมาอยู่นี่ได้ประมาณเกือบสามปีแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ อยู่นี่หนูก็ขอโชคขออะไรตลอดค่ะ มีอะไรก็จุดธูปขอต้นมะขามตลอดเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ ที่ผ่านๆมาก็ถูกหลายงวดอยู่ค่ะ
ถูกแล้วเนาะ
ค่ะ ประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ
ครับแล้ว โอ้แต่ตอนนั้นยังไม่มีสื่อมีอะไรเข้ามาเนาะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าไม่ ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้อะไร แล้วก็เรา ถ้าเราถูกเราก็ถวายหัวหมูเฉยๆค่ะ
ครับ
ทำพิธีกันเองค่ะ
ครับ
แต่พอท่านี้มาดังตอนที่งวดที่ผ่านมานะคะ
ครับผม
อ่า เก้าเจ็ดเก้า ที่หนูถูกสามตัวตรง พอดีหนูบนไว้
โอ้
บนว่าถ้าเกิดว่าถูกหวยเนี่ย หนูจะเอาวงดนตรีของตัวเองอะ วงชุดใหญ่เลยค่ะ มาลง
ครับ
มาให้ อ่า เจ้าพ่อต้นมะขามเนี่ยเขาดูนะคะ
ครับผม
ก็เลยดังตั้งแต่ช่วงนั้นเลยค่ะ
หลังมาเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วแล้วที่ไปที่มาของ งวดเมื่อกี้สดๆร้อนๆนี่ศูนย์เก้าเนาะ
มีฝันปกติไม่ค่อยฝันเท่าไหร่ ปกติหนูจะเขียนเป็นเลข เวลาหนูจะเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรเนี่ยหนูจะเขียนเป็นเลขใส่กระดาษไว้
อ๋อ ครับผม
ใส่ไว้บนหัวนอนอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะบน บนว่าเออขอให้ถูกเลขนี้นะประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเข้าบ่อย แต่ว่างวดที่แล้วหนูฝันได้ อ่า เก้าสองศูนย์
ครับ
แล้วเราก็จะตัดเล่น ตัดเล่น ตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ในนั้นด้วย
ครับ
ค่ะ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็จะมี อ่า อาจารย์พล เขาจะมาทำพิธีช่วงเย็นด้วย
โอ้
ค่ะ ต้นมะขามเขาจะให้ตรงๆเลยค่ะ เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
ค่ะ ได้ เจ็ดศูนย์เก้า แล้วก็ ศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เลยถูกงวดที่แล้ว คือถูกทั้งหมู่บ้านเลย
โอ้
ค่ะ
ครับถือว่าเป็นถือว่าดวงดวงดวงเฮงเนาะ
ได้โชคจากต้นมะขาม ค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
นี่ อันนี้หนูจะฝันค่ะ เก้าสองศูนย์ ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนแรกเลย ค่ะ อันนี้ ศูนย์ศูนย์เก้า ที่ได้จากอาจารย์พลนะคะ
ครับ
ค่ะ กับเจ็ดศูนย์เก้า
อืม
ค่ะ
เจ็ดศูนย์เก้าเข้าเต็มเต็ม
ใช่ค่ะ ก็เลยเขียนใส่ใบนี้ค่ะ
อืม
ไว้ให้พวก เอฟ ซี ดูค่ะ แล้วก็ชาวบ้านแถวนี้ดูด้วยค่ะ
ครับผม
ก็จะเข้าใบนี้เลยค่ะ ศูนย์เก้า
ครับ ได้ได้ข่าวว่าจะมีการรำบวงสรวงเลยเลยเนาะแก้แก้บนวันที่เท่าไหร่ครับผม
ใช่ค่ะ อ่าวันที่สี่นี้ค่ะ วันที่สี่วันอาทิตย์ค่ะ ก็จะมีบวงสรวงคือเราจะมีลำแก้บน คือเป็นชุดอัปสราค่ะ คือหนูจะรำเองค่ะ
โอ้
แล้วก็จะมีรำพื้นบ้านค่ะ เป็นน้องๆทีมงานในทีมงานแดนเซอร์ด้วยกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็จะมีชาวบ้านมาร่วมทำพิธีด้วย แล้วก็รำด้วยค่ะ
ครับ
มีฝันด้วย แล้วก็เราจะเขียนใส่กระดาษด้วยค่ะเหมือนบนให้ให้ให้ออกเลขตามที่เราเขียนไว้นะคะ
อ๋อ
ใบนี้พอได้แบบปุ๊บหนูก็จะเก็บไว้บนหัวนอนนะคะ
โอ้ครับ
ค่ะ เอาไว้ใต้หมอนว่าให้ออกเลขนี้ค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะ
ก่อนหวยออกหนึ่งวันใช่ไหมครับหรือทุกวันเลย
อันนี้หนูจะทำวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ดเนาะ
ค่ะ แล้วเราก็จะเก็บไว้ เหมือนเหมือนเอาไว้โดนทับอะไรนี้ให้เราให้อยู่เลขนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วเราเราก็จะฝันเกี่ยวเกี่ยวกันใช่ไหมฝันเกี่ยว
ถ้าวันถ้าก่อนหวยออกส่วนมากหนูจะไม่ฝันค่ะ
ถ้าไม่ฝัน
จะฝันก่อนออกประมาณสามสี่วัน
อืมถ้าฝัน
ค่ะที่ได้เลขมา
ถ้าฝันก่อนออกนี่
ค่ะ
ถ้าถ้าฝันก่อนก่อนออกหนึ่งวันนี่มันจะไม่ค่อย
ไม่ส่วนมากจะเป็นเลขอื่น แต่ส่วนมากไม่ไม่ไม่ฝันค่ะ
โอ้ จะไม่ฝันเนาะ
ถ้าถ้าได้เลขตัวเดียวคือตัวเดียวเลยค่ะ
โอ้ครับผม
เหมือนเก้าสองศูนย์ก็คือเก้าสองศูนย์ตัวเดียวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเอ่อเชิญชวนหรือให้ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านหรือบอกเสียงการให้วันวันที่สี่เชิญชวนเพิ่นเพิ่นมาร่วมพิธีพิธีในในตรงตรงตรงนี้เนี่ยนะครับผม
ค่ะ ก็ขอเชิญนะคะ เอฟ ซี นะคะ อ่า มาที่ที่ได้เลยนะคะ มากราบไหว้นะคะ ต้นมะขามนะคะ หรือว่ามาขอบนขอได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็ลองมาขอดูแล้วก็ อ่า ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาร่วมพิธีนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามี อ่า การรำบวงสรวงด้วยนะคะ ให้ทุกท่านได้ดู แล้วก็มีขนมจีนเลี้ยงด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ภายในงาน
เอฟ ซี ก็อยากจะมาเนาะแต่เราสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับสำหรับ
ก็ติดต่อเบอร์โทรก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ค่ะ
ครับ
งานเริ่ม เก้าโมงเช้านะคะ ค่ะ
น้องเฟิร์นเนาะ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับก็ได้ยินจากปากผู้ที่เพิ่นฝันแม่นเนาะครับจะได้ก็มารับโชคเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคให้ให้รัฐบาลไทยเฮาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะครับเนาะแต่พอจะมีเปรยๆให้กับ เอฟ ซี ฝาก เอฟ ซี บ้างไหมครับผม
เดี๋ยวคอยลุ้นวันที่สี่นี้แล้วกันนะคะ ก็จะมีเลขประทัดด้วยค่ะ เลขธูปด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ที่ให้ก่อนนะคะ
โอ้ที่ให้ก่อนคือวันที่สี่เลย
วันที่สี่ค่ะ
จะเป็นเลขตัวไหนจะเป็นเลขเลขอะไรบ้าง
ก็จะมีเลขประทัดค่ะ
โอ้ลงประทัดแล้วก็เลข
อ่าเลขประทัดแล้วก็เลขธูปค่ะ ที่ให้ก่อนนะคะ
ครับผม ต้นต้นมะขามนี่ประมาณคิดว่าประประอายุประมาณกี่ปีครับผม
ประมาณสามร้อยกว่าปีแล้ว
สามร้อยกว่าปีเนาะ ครับเริ่มเริ่มต้นนี้ มาตั้งแต่ปีไหนครับผม ที่ เกี่ยวกับเลขตัวเลขเนี่ย
อ๋อเมื่อสามปีที่แล้ว หนูมาขอหวยที่นี่นะ
เออ คุณคุณพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้จะมาขอครั้งแรกเลย
ขอครั้งแรกเลยค่ะ
เป็นยังไงครับผม
เข้าเต็มเต็มหกสี่หก
โอ้ตอนนั้นสี่หกใช่ไหม
ค่ะ
โอ้เป็นการ มาจุดธูป
จุดธูปไอเสียงทายเลยค่ะคือเรากำธูปมานะห่อใหญ่อย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วก็มาขอเลยเปิด
อ๋อ
พระแม่ธรณีอะไรขอ แต่งขันห้าขันแปดมาได้แหละค่ะ
ผมผม ผมได้ข่าวว่าจะจะมีอะไรนะอยู่อยู่อยู่ข้างในเป็นคุณปู่หรืออะไรนะ
เป็นเป็นปู่ มะขาม
ที่ว่าสิงอยู่ใน
ใช่ค่ะ
อยู่ในต้นไม้นี่นานแล้วค่ะ
เอ่อได้ได้เห็นน้องน้องเพิร์นพูดพูดอยู่ในคลิปนี้เนาะ ลองลองพูดให้ฟังอีกหนึ่งสักรอบได้ไหมครับผม
ใช่ค่ะ ก็เป็นเอ่อคนแบบรูปร่างสูงใหญ่
เป็นเจ้าที่
ครับ
ค่ะ คนแบบตัวสีดำๆเลย ตัวใหญ่เลยค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่
ปกปักรักษา
คุมอ่าใช่แล้วก็รักษาพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้ครับเป็นเป็นเป็นผู้ชายเนาะ
เป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่
ใส่ชุดดำ
ไม่ใช่ชุดขาวค่ะแต่
ชุดขาวใช่ไหม
ตัวเขาแบบตัวดำตัวใหญ่
ตัวตัวใหญ่ดำเป็น
อืม
คนโบราณเนาะจะเป็นตัวใหญ่
ครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ
เป็นเหมือนเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ปกปักรักษาอยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับผม
ก็คือใครไปขอที่ไหนก็ต้อง ผ่านตรงนี้
โอ้ต้องต้องผ่านตรงนี้ก่อน
ต้องมาขอท่านที่นี่เหมือนเดิม
ครับผม
ค่ะเหมือนเราไปขอต้นโพ
โอ
ทางนี้ก็ต้องไปให้เหมือนเดิมตัวเลขค่ะ
้ อยู่ในบริเวณแถวนี้นี่เนาะ
ใช่ค่ะทั้งหมดนะ
เราไปเอาตรงไหนนี่ เขาจะจะจะตามไป
ไปต้องผ่านท่านเหมือนเดิม
โอ้ต้องผ่านท่านเหมือนเดิม
ค่ะ เหมือนเขาจะดูแลบริเวณนี้ทั้งหมดเลยอะค่ะ
อืม
เพราะ
อ๋อครับผม
ตรงนี้จะเป็นบริวารของเขาหมด
ครับพี่น้องก็ โปรดฟังโปรดดูโดยพิจารณาในการรับชมเนาะ ครับนี่เป็นการ อ่าเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคให้ครับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับที่นี่วิถีชาวบ้าน วันนี้ก็ขอบคุณครั้งสุดท้ายเนาะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องขอบคุณมาหลายเที่ยว เอ่อขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ